เช้าวันนี้พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมสวนทุเรียนห้วยน้ำขุ่นนะครับ อันนี้ปลูกได้7 เดือน11 วันละนะครับ พ่นสูตรกระทุ้งยอด พ่นไปสองข้างห่างกัน7 วันนะครับ ผลที่ออกมากันเนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจ ยอดจะแทงจี้เลยครับ ยาวตัว นะครับ เนี่ย นะครับ ทักทายมาแลกเปลี่ยน ความรู้กันได้นะครับ ปรึกษากันได้เลย ครับ เนี่ย